วิดีโอนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์จากพอลิเมอร์นะคะ นอกเหนือจากพลาสติกที่เป็นผลิตภัณฑ์จากพอลิเมอร์แล้วเนี่ยนะคะ จากวิดีโอที่แล้วที่แบ่งออกเป็น สอง ประเภทไปแล้วนะคะ ในวิดีโอนี้จะมาพูดผลิตภัณฑ์จากพอลิเมอร์นะคะ ประเภทของยางกันบ้างนะคะ ซึ่งยางก็เป็นผลิตภัณฑ์จากพอลิเมอร์เช่นเดียวกัน สามารถแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะ ก็คือยางธรรมชาติกับยางที่สังเคราะห์ขึ้นมานะคะ ยางธรรมชาติที่เรารู้จักนะคะกันดีก็คือยางพารานะคะ รู้จักกันในชื่อยางพารานั่นเอง เป็นพอลิเมอร์นะคะที่ได้จากธรรมชาตินะคะ ลักษณะทางกายภาพนะคะของยางพาราตรงนี้ ก็จะเป็นลักษณะข้นสีขาวขุ่นนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของยางพาราที่เรามองเห็นจากภายนอกนะคะ ทางกายภาพนั่นเอง ซึ่งโมโนเมอร์ของมันนะคะจะมีชื่อว่าไอโซพรีนนะคะ เป็นโมโนเมอร์ของยางธรรมชาตินะคะ ไอโซพรีนเนี่ยจะมีโครงสร้างนะคะ อยู่ด้วยกัน สอง โครงสร้างนะคะ ซึ่งมีสูตรโมเลกุลก็คือ ซี ห้า เอช แปด นะคะ สามารถเป็นได้ทั้ง สอง โครงสร้างก็คือสองแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นไอโซเมอร์ซึ่งกันและกันนะคะ แบบที่หนึ่งจะเป็นแบบซีสกับแบบทราน สังเกตดูว่ามีพันธะคู่อยู่ในโมเลกุลด้วยนะคะ ซึ่งพันธะคู่เมื่อไหร่ที่เราเจอพันธะคู่นั่นหมายความว่าโมโนเมอร์ชนิดนี้จะสามารถไปทำปฏิกิริยาการเติมนะคะให้กลายไปเป็นโมเลกุลของพอลิเมอร์นั่นเองนะคะ แบบซีสสังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือ กลุ่มของอะตอมนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกันแบบนี้นะคะ กลุ่มอะตอมอยู่ฝั่งเดียวกัน เขาจะเรียกว่าเป็นแบบซีสนะคะ แบบซีสกับแบบทรานนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นโมโนเมอร์นะคะ แต่ถ้า เป็นชื่อเต็มๆของพอลิเมอร์อ่ะชื่อมันจะมีชื่อว่า one four อะไรนะ one four แล้วก็ poly isoprene นะคะ ตัวนี้จะเป็นชื่อของยางพารานะคะ เป็นชื่อทางเคมีของยางพารานั่นเอง one four นะคะ poly isoprene นะคะอ่าแต่ถ้าเป็นชื่อโมโนเมอร์ของมันก็คือไอโซพรีนนะคะ ให้รู้ว่ามันมี สอง โครงสร้างนะคะ ถ้าเจอโครงสร้างในข้อสอบอ่ะเป็นลักษณะนี้ที่เป็นกลุ่มอะตอมนะคะ ฝั่งเดียวกัน แบบนี้นะคะ ก็คือ เขาจะเรียกว่าเป็นแบบซีสนะคะ แบบทรานน่ะ ทรานก็หมายความว่า ตรงกันข้ามนะคะ แบบทรานตรงข้ามตรงที่ว่ากลุ่มอะตอมที่เหมือนกันจะอยู่ฝั่งตรงกันข้าม เขาจะเรียกว่าเป็นแบบทรานนะคะ ตรงนี้แต่ชื่อมันก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่าชื่อของยางพารา มันก็มีชื่อแค่ชื่อเดียวก็คือหนึ่งชื่อ one four polyisoprene นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเติมคำนำหน้าของมันเป็นแบบซีสหรือ ทราน นะคะะมีอยู่สองโครงสร้างนะคะ เวลาที่อ่านชื่อนะคะ ถ้าโครงสร้างนั้นเป็นแบบ cis อ่ะก็ให้นำหน้าด้วยคำว่า cis แล้วก็ หนึ่ง สี่ polyisoprene แบบนี้นะคะอ่ะอันนี้จะเป็นประเภทของยางธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวมาดูประเภทของยางที่สังเคราะห์ขึ้นมาบ้าง ยางสังเคราะห์ที่เรารู้จักส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ล้อรถยนต์ใช่ไหม หรือเป็นพวกพื้นรองเท้า พวกนี้ก็เป็นยางที่สังเคราะห์ขึ้นมา หรือยางวงอ่ะรู้จักยางวงใช่ไหมคะ ยางนีโอพรีนหรือคลอโรพรีนตัวนี้ที่เป็นยางวงที่เขาเอาไว้ไปทำแบบสายพานอะไรประมาณนี้นะคะ ในพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ อันนี้จะเป็นประเภทของยางสังเคราะห์นะคะ ซึ่งสมบัติของเอ่อทั้งสองประเภทนี้นะคะ สมบัติของยางธรรมชาติมันจะมีนะคะ สมบัติยืดหยุ่นได้ดีนะคะ สมบัติที่ดีนะคะ ข้อดีของยางธรรมชาติก็คือยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ต้านทานต่อแรงดึงสูงนะคะ ทนต่อพวกสารเคมีอะไรต่างๆนะคะ แต่จะไม่ทนต่อพวก ตัวทำละลายอินทรีย์นะคะ พวกนี้นะคะ แต่เมื่ออยู่อุณหภูมิที่มันต่ำลงกว่านี้นะคะ พวกยางธรรมชาติพวกนี้มันจะมีความแข็งนะคะ ความแข็งแล้วก็เปราะหรือแตกหักได้ง่าย พวกนี้จะเป็นสมบัติของยางธรรมชาตินะคะ เขาก็เลยได้มีการปรับปรุงหรือว่าปรับเปลี่ยนโครงสร้างให้ยางเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นหรือว่าคงรูปได้นะคะะ พวกสมบัติของยางธรรมชาติส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยคงรูปนะคะ ะมันไม่ค่อยคงรูปเนาะ เขาก็เลยได้มีการปรับปรุงนะคะ หรือเอาไปสังเคราะห์ขึ้นนั่นเองนะคะ พวกสมบัติของยางสังเคราะห์พวกนี้มันจะมีความทนทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสารเคมีหรือตัวทำละลายอินทรีย์ต่างๆนะคะ มันก็จะทนต่อพวกสารเคมี แล้วก็ทนต่อ อุณหภูมิที่มันต่ำๆนะคะ มันก็จะ ยังคงรูปอยู่ได้ อย่างเช่นยางล้อรถยนต์หรือยางวงแบบนี้นะคะ ที่เป็นสายพานที่เขาเอาไว้ทำสายพานพวกนี้นะคะ ะมันก็จะ มีความคงรูปนะคะ ความคงรูปหมายความว่าไม่ว่าอุณหภูมินะคะจะต่ำแค่ไหนนะคะ มันก็ยังคงรูปให้อยู่ในรูปแบบเดิม อย่างล้อรถยนต์อย่างเงี้ย มันก็ยังคงรูปอยู่แบบเดิมถูกไหมคะ ถ้าเปรียบเทียบกับพวกที่เป็นยางธรรมชาติ พวกนี้มันจะไม่มีการคงรูปนะคะ จากที่ มันมีความยืดหยุ่นได้ดี แต่เวลาที่เราดึงแล้วนะคะ ะหรือไปเจออุณหภูมิต่ำๆมากๆ มันก็จะเกิดการแข็งตัวนะคะ พวกนี้นะคะ ะอันนี้มันจะไม่ คงรูปเป็นแบบเดิมนะคะ พวกนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ